บัดเทียนแน่สิได้ฮอดอยู่บ่หกสิบเนาะตะว่ายังเกี่ยวบ่ทันได้เบิดพี่น้องเอ้เข่าเนาะยังอยู่น้ำไห้หน้าอยู่เข่ากลางกะเขาปลูกศอบนึงพี่น้องยังบ่ทันได้เกี่ยวเนาะอยู่น้ำไห้หน้า,า,นาพี่น้องเป็นน้ำข้าวครึ่งปะ,ปะข้าวครึ่งแบบแบบใดไรเป็นหนึ่งอเนาะเป็ดเบี้ยเป็นอะไรยางบ่คือกันเนาะ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าดุงเด้อพบพ่อกันอีกทลิปที่สองพี่น้องเลยอ้าวเจ้พ่อ,พอกันนี่วัน,นี้รอบบายเด้อบัดนี้พี่น้องเลยเนะาะพาหลังจากพากันกินเผากินน้ำเรียบรนะ้อยเนาะพากันลงมาเพียนเ่าบานันพี่น้องเลยเพียนเ่าใบก้อนงดการคนการเกียวมาอนิเนาะพากันมาเพียนว้ก้อนพี่น้องเลยบาดเชียวกลัว <c oughs> ตัวเป็นสอบนี่บาดเสียวกล่วกันพี่น้องเ,อเลยนะับเกวนมาเก็บู้เบริบรแต่เนาะเบิดน้ำให้หน้าได้ได้พี่น้องเลยอืมบัตเทียนแล้วพี่น้องเลยเนาะจักซีได้จกักจะสอบอีกบัี้อันที่นี่นะฮะอ่าห,าห,าหา้าสิบห้าสิบห้าสิบอ่ห้าสิบหกหกขึ้น ตัวเทีดน้าบเต็มค่าคนใดเกือบเต็มยังยถังหนึ่งนะาบเต็มอ่ะน่ถังนึงบเต็มอ่สบายด้อตู้เต็นคิปที่สองมั้นิที่สองคิดที่ชาก็บดาดีเลยสบายดีปะลุงว่าคคิปนี้ก็สีบ่ไดอารงเหมือนนี่เอาเลยเนาะอาจจะเป็นตอนเศร้าบ่อ well oh exactly. um, ื่นเพราะว่าอ่าทายแล้กระสีไปหาป้นุ่นเลยไงนะ ว่าเอาโนอนตับเมื่อกันที่ได้อำหนามอัมในเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้เพิ่นพี่น้องเลยขึ้นที่เป็นตอนเจ้าเบอร์อื่นเนาะที่ได้เอาลงุงไปาดูงเบิ่งคลิปนี้พี่น้องเอ้ยทางงานทีมสร้างปั่นเพิ่นกรผู้พี่น้องเอ้ยเนาะพากันไปปั่นอยู่นาผู้บุญมากพี่น้องเอ้ยผู้ตปนตวดตัวหุ่นพี่น้องเอ้ยอ้าาาาจ เราก็คือสีได้หลายเติบเนาะเอาขึ้นไปไหวอยู่เท,ทิงเทียงผูของเราโยนลงมาถึงต่ำถึงต่ำอยู่ผู้พี่น้องเลยอาะบอกของเราคือเป็นกองค่าเทงเพืองเราน่ะก็แบบเพืนพวกแบบอ้วนมากกองกับกองแบบเป๊ะๆนะเนาะมันรออนะเพื่องเทาพี่น้องมึงแน,น่สมขอกไก่บู๊เบอร์รี่มาได้เพื่องหลายแล้วพี่น้องขอกไก่เลย เกี่พุ่นแหละพี่น้องเลยนาะเกี่ยวข่าวเกี่ยวน้ำแล้วพุ่นแหละต้วนแล้วก็จะดึงเทขานี้พี่น้องบัดได้คนเข่าเมื่อพุ่นแหละเนาะมามาเทียนกันบัดนี้พี่น้องเอ้ยชอบ่ะนาต้วนเอาไปทั้งหมดเลยเกือบหมดเลยเนาะโอ้ช่ววาดได้คนเห็ดเบียดกับเมื่อยได้เนาะ เอาน,น้ำลงมาให้ยทางสร้างเพิ่นพี่น้องเลยทุกหนึ่งเกือบว่ได้ไม่ตัว <c ười> đó, เ,เพิ่นห้อนเนาะเพิ่นเฮ็ดเบียดเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ยขนเขา่าเข้าบัดเผาแต่เข้าบัดเผายันมันบ่บ่ท่านนั้นจกักเพิ่นนันว่าปั่นได้เนาะเจ้าบ่ต้องเผายัยากใส่ยักใส่เมื่อยเลย อืมคิดหน้องเสียงดังขนาดเลยเนาะฮะคุณอาเข่าเป็นอะไรคุณห้องเข่าเป็นแยังเลยพอเป็นฉาบป,ปะเป็นฉาบเป็นหมากปะอ๋ออันโตอันหยานี่ อันนั่นนอนอดอันเคิงตาอันนี่คนมาเนะาะหยาอันนี้พี่น้องหยาหัวปุ๊บปุ๊บเปี่ยนแต่ก็ะแฟกันเอาเข้าไว้ในกนนล้อ,อน,น,น,นพี่นนะ้องหยาอันบาโตนเป็นผื้งนะพี่น้องไอ้นี่นะเนาะ มันพอดีใหญ่ดื้นมิดเข่าหน่อยนึงไปได้กองออกมามจำนี้มาน้ำเข่าเลยเบาๆช่วงสุดปน้ำขี้ดิบกับโมไปเหมือนกันเนาะมื่อกี้จะล e! ้มลมเลยพี่นงเลยมื่อกี้คือสิบอะไรค้นเข่าเอึงคือสุดๆเมื่ออื่น นี่แต่ว่าเทียนแต่ก็มัดแต่ก็นย่อไว้ได้ดิหมบัดเทียนแน่สิได้ฮอดอยู่บ่หกสิบเนาะหาชิพกสอบนั้นได้พอดีเต็มปากอ้าพี่น้องเนาะบัดเท่าเทียนพอดีให้มันพอดีมัดเี้วกบ อยู่ประมาณหกคิวสอบนิดหน้อยหกคิวกว่าสอบ่แหลนะเนาะแต่ว่ายัางเกี่ยวบพท่านได้เบิดพี่น้องไอ้เข่าเนาะยังอยู่น้ำไห,หนาอยู่เข่ากลางแบบเขาปลูกสอบหนึ่งพี่น้องไอ้ยัยงบพท่านได้เกี่ยวเนาะอยู่น้ำไห,หนาพี่น้อปงปลูกสอบหนึง่งคุณแม่บันยิ่งเท่าอ่าเกี่ยวเข่ากลาง แน่ผูดแน่บันสิได้ปั่นอีกรอบพี่น้องต่อกลางห้าแงนได้ปั่นพร้อมกันกับเข่างงนของตุ้หมอนอยู่เนาะงานเขาข่างงนตุ้หมอนก็ยังพันได้เกี่ยวรูดเดีวพี่น้องอันนี้เกี่ยวของต่อกลางอยูไปแยกวงน่ะเนาะอืมขนาดพี่น้องดอกดอกกันหวานหยาที่ว่ามันคล้ายๆคือผพือพี่น้องเลยติดมานั่ง ไม่นี่ก็เป็นคึ้มๆเน้ะที่นอนขึ้มในบเดดข,ขึ้มในแเด,ดนเดดนาะ <S <S บาดเชียวอยู่ได้ที่นอนตัวตัวแล้วก็ปันเขา <S 1> <S 1> ใส่ไม้ที่นอเนเนาะใส่ไม้อ่บาร์เทนซื้อมาสุดก่อนนะ เคนบาเสียงมันอยากออกแบบมันคือบ้คือธรรมชาติดนะเนาะเพื่อก็ได้บ้ใส่โน่บาแสีงเพิ่นเออแม่น้องนนเห็นว่าเสียงจ๊กดังก็ได้ร้องเอามาใส่ร้องเบิ่งพี่น้องเพื่อเพิ่นสิเป็นจังได๋บุเนาะสิเป็นตะฟังบ่เนาะพี่น้องเอ้ยเสียงจ๊กปั่นเข่าคนดังก็ได้เอาลองเอามาใส่เบิ่งพี่น้องลองเบิ่งสัก2เทื่อละล่ะเนาะเสียงเพิ่นก็คือแปลกๆนะพี่น้องเลยเนาะ เออสีดังบ่ทุ่งบ่มวนปันใดที่นองไม่ราคาถี่เนาะดังบ่มวนปันใดอันนี้เป็นกระสอบเขียนนะที่นองกระสอบใหม่เลยตักไปตักมากอ่ะ พอหมัดไปพี่น้องเองเนาะหนึ่งสองสามสี่หหกนี่หกบเปลี่ยนไปทำในเรี่ยวพี่น้องเลยอ้าวตูเต้นไปไงตู้เต้นตู้ จะสอบบัตรบอ๊ยังสอบหนึ่งบมอว่ดีไปจ้ะป้าตะเอ้เนอเอาหน้ามาให้ัวแล้วพี่น้องเลยวู ใช่ต <łość> ัวนบ่ตัวขาดนะจ๊ะเออตัวนี้ตัวนั่นเนาะตัวนั่นไทรกัวตัวนี้ก็เป็นแบบมันนั่นรอยซ่อนกันบ่หนักไหมตุ๊กตนั้ตัวนั้นมาใไทรหนึ่ง เบอร์น่ะโตนั่งกับโตเข่าปีล้านนาปีกระปุกเ็เมื่อนั้นแล้วอ่านพอดีเลยใส่พอสอบเลยใส่ดีดีได้น่เนี่ยมาลุกนทำพี่มันเป็นบางหย่านะในกระปัดเนาะแต่เขาจะปั่นอย่างเงี้ยบางหาเห็นมั้ได้เราแขังคนกันไปได้ด้วยแน่นอะมาทางนี้บ่สบาย พ่อไปดเยอนะาเหอย่านี้เดี๋ยวทำนี่เลตัวสอบมีพอดีเดยดิจ๊ตัวถึงคนผู้เดียวอะเจ็บไไมเไ้เยไไงจะเข <c oughs> ้าสถานนาอใยไม่ตู้งเดาเลย พอไปน่งกนน้นประมาณสามโงก็สิได้ไปหาไนุ้นหน่อยเดกลับเมื่อทั้งบ้านเลยที่ดีองเนาะเห็นอแต่มื่อแต่ว่ามาเจเมโงแหละตุ๊เจ็ดงยดมงอยู่บ้างโอ้หางก็ดีได้เขียนอันนี้เด้เดี๋ยวเข้าไปเมื่อแต่หน้ากันหนึ่งแ้ว่ดอกเมื่อมาเอาข้าวเดียวเพราะว่าเขาใหม่ด้มาคือโมงนึงเขากันหนึ่งได้แล้วแต่ครื่องเม่งกว่าน้เลยไดเขาใม่ไะหม่ ยังพันได้กินเข่าหอมพี่นอ้อยนอเข่ากลา,างยังนได้กินนดถ้ากันกินเข่าดอยังหนึ่งข่าไหมาากันเหนียวชื่อหงมมหอมพี่น,อน้อยอะไรวะิ่านัน่อเรวะกิ่ไปลยจได้ไมลายที่่ายที่ใ้าล้อนี่ลาที่หอมเนาะ สองงาน้ี่สองงานเราปีนี้มาโมงามไปได้แล้ะหัวหอนหาซิ่เจ้มอน็กเราในี่หอนหันซิบอกบาโอ้จะมาหลายมาขอเราจะซิบเนาะก็ได้มาไหวกินพี่ไหมไม่ได้หายห้กินเพื่อลปีลุกงน่าไปกินสองงานกูได้เลยบะโมบายได้แน่นพี่หน้าห้รักผกันากันลมาต้องดำเอา ประตูดีร้องใส่อยู่บ่ใส่นี่เลยรอมึงแรกดีดีมากเลยนะเช่อโดนรูปลเค่ะพี่มันหมอนี่มันได้ดีนะเคยใส่เนาะข่าแซ่บอยู่ข้งหน้าคกพี่น้องเอ้ยโดใส่ข่ากันด้อยากใส่ข่าแซ่บบัดยันหนาบุกคุกบุกคุกกับเป็นยันลปีนั่นนะโมคุยวยรดรดบกทั้งนี้หน้าดีใส่ ดินใช่เนี่ยมันสิบ่อยแห้งว้ยมันชุ่มเลยดินมันเตมมัดินดาันแค่เัวดูดเนาจัวาปรูบบทางนั้นตายไปน่าดีดาก็อืมน่าดีดาาเราไม่ชอมเกลียเลมาอย่างจะว่าอยากลัวห้องตู้อ้วนดิจัก นาว่าเราเจอ้วเอาไปเอาไหเห็น้าว่าไม่ดีกว่าเลวเล่าลายกวเข้าลยเราว่าในตามป่าเลาลำนี่ก็อบนี่ก็เป็นเมาะอ๋อสี่สอบสี่สอบกัวเลยเนาะสี่สอบกัวของเขาพี่นสามป่าเพิ่มนาโอ้น้ำหน้าเขาหนิบอกถ้าไปถ้าไปแ่ลายก็เล่ากันมาคัดจันนะที่ขาปลูกหน่อยกัวว่ะมาฮันคือา้างคือพอดีเนาะ

เก็บแอวอยู hmm. up, s <S uh, ่ได uh, ้พ like ี่เรเนาะเ็บเนีจ้าเนาะมันคือเปล่นีดเนามาตังที่บ้างไม่เก็บแอวได้พี่เราเนาะออเจ็ได้ลายที่ชอบไม่เจ็บเอวเจ็บได้ลายพี่ค่ะหนลายก็เจ็ได้เหรเป็นน้ำเข้าครึ่งบ้า เทปเล็บบยเป็นอะไรย่างมืนคือก<ช>ันเนาะด้วยเนอะไรแบเนยนเบเร์ซิดเนาะใส่แล้วกระสอบ่อคือมาชุบุ้นซ้อนเออซ่อนกันได้ยินได้ ่อนกันเอาตัวนี้นี่เล่นตัวนี้ขาดโมหึงไปได้ตัวนี้ขาดงนี้งมันอยู่นอกเนาะพอดีบดเลยไปเจ้กระอบเราค่สอบตัวนี้สอบเก้าปีทได้ไปยางง้อบปิดเลยนอกไปเหรอสอบนี่ง่ายกว่ ไงกูปิหนีเลยเนาะปิกลายไงเนี่ไงก็ปิกลายอไงกลัว่นมเลยใช้ซีใบไดทบมาชิบะชิบะมาเดี๋ยวซ มัจะไี่ต้องสบอบโอ้ยต้องบุ้งบ้านนี่อ่ะ้าเคยหีโดบันเนาะโอ้เสียงจากเราถึงเงาลติมตึมนือ ต่อมาหนีได้ต่อมาเอาพอดีมัดกับของเราก็ได้สามศบนะแด่แว่าเราเทียนใส่กันพอดีมัเดเลยแค่พอดีพอดีสามศพอดีเดบาาเอาถอันเดบารเอาสอบพอดีมัดค่ะนะเจอเพื่อนเปียกวะ ดูว่า่วงเัินมืออะไรผลโตกับมักยชัเนมือผลโตกับเผาเก็บบ่ไปกับผลต้ทำเพื่องเนาะก็เลยเผาปั่นที่นองอุ้ยสอบนี่มีพันธุ์เวื้ฝนน้ำมีนบอกขาวๆขาวๆมีขาวๆนี่เนี่มขาวๆฝนได้เห็นว่สองสอบนี่อาจจะพันธุ์เวื้อไปอย่งสองสาม ปันเวียดนำนดแม่น่อยนาะไห้หนึ่งเนาะคนได้ยึดเนาะจีนเนบม่ได้สองคำเทียเนาะก็ดีแหละเพื่อ,อ,อเพื่อน่ะเพื่อนฮอน มีเรื่องตื่นเลยนะมีเรือเร่องเลยเนาะพอดีบาดันเทียนแด้วเบิร์เดียสแุ้ให้เบิยเบอีกเดียพี่นอ้นองบาได้แจ็คสอบสอบเข้าพอดีแบบว่าเข้าเทียนพอดีมาเลยนะจะคิดว่าภูมิใจกับหน้าเข้าโคกที่จะตายพี่น้องเลยหน้าโคกหน่อยจะได้กิดพี่เจ้าหน้าโคกพี่น้อง, <laughs> องอเอ้ยกันได้ซ้ำนีน่ละ <laughs> ดีก mm. okay. ินน um. ah, ้ mm ่อ hmm. um so. ืได้กินน้ำตผีตายไเตา่อบได้ซื้อพี่น้องเลยไปอเด็กยุ่แบนี้เลยจอบกฮเทียนแนวเนาะตัวนี้โบเต็มสท้น่ตัวเงี้ยีมานถังนึงประมานถังนึงไอ้ก ตัวานมันนนี่หาชิได้ตัวนี้เพิ่มเข่าพอดีหาหกหาแปดหกสิบตัวนี้หกสองหกสิบสามหกสิบสี่หกสิบสี่จตัวนั้นโมเต็มนะันั่นโั่เบื้งนด้น้องนับไหมสามห้าหก แปดเก้าซิบโอ้ในหอซิบปุ่นวะซิบเอ็ดเอ็ดพี่น้องเลยไปบวกอะไรหาสิบสี่ป่ะเออผลิตเป็นหกหกสิบห้าป่ะหาสิบสี่บวกสิบเอ็ดอะหกสิบห้ามันยูช่วยสองคุณเนาะ a bon да, yeah. oh, yeah, c h จบบพทอดีได้หกสิบห้าสอบนตัวทางเทียนพน้องเลยได้หกสิบห้าสอบ้หกสิบห้าผลบ่หนมั้งนะค่ะผลเยอะหมื่นล้มโอ้คอเจ้าดานุ้นได้ได้กวันสามสามนบ่อ้าพี่น้องเลยเนาะทำไวอีกทีะทีก็สามมุ้งโโตตเอาตน้ บอกว่าจะปากไดแจ้งอย่ว right ่มนตาหน้องอนนที่ได้จบคลิปไว้สํานี้เด้อพี่น้องเอ้ยแจ้งอยู่บ่เห็นหงบ่หน้าดําอดํามั้ยเนาะอ๋อ่น่ตต้เลยนไมันบ่ตก็ว่าเนาะพี่น้องนน่ะ อาชีพน้องเอ้ยเวพ่น้องเอนุ่นที่ได้กอเนี่ยจบคลิปงไปซ้ำนี่เนาะพูพกกันไหมพี่น้องเอ้ยเนาะไปหาปนุนหน่อยก่อนทำแล้วสะไปดีเด้อพี่น้องเดี๋ยวให้้ปายไปดูผุดเพื่องก่อนเนาะปอาเธอพูนเราพี่น้องเอ้ยเพื่องพี่น้องเอ้ยเกาะก่้ได้ทางนี้พี่น้องเกาะก่้อ๋อโมนแมนว่าเพื่องหลายเด้อพี่น้องเอ้ยเกาะก่เนาะ เปลืองหน่อยหนึ่งกระจายทั่วไปเ่้ยพี่น้องมึงในเรื่องผ้าหนา,าบาดเดียวขนาดมนมีกันานาอาสบายเลยได้พี่น้องเดอ้อสบายดีเนาะพบพอกันไหม